นาน่าจะมีแฟน
ละครน้ำดี signature ของอมรินทร์ทีวีเราสามีสีทองค่ะ
ครับ
ก็มีเหล่านักแสดงมากฝีมือนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มสอนราม
นี่ อืม
พี่นุชนุชบา พี่ฟลุกเกิกพล พี่แคทแคทริยา พี่น็อตวรฤทธิ์และพี่เข็มรพัทลดานะคะ ก็เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาผัวเมียเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ล่าสุดเรื่องนี้นะคะ ออกอากาศทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ของเราในวันเสาร์และวันอาทิตย์แต่ที่อยากจะบอกก็คือมีฉากที่ทุกคนพลาดไม่ได้
อืม ยังไงฮะ ฉากเด็ด
คู่ของนีรากับยนก็คือคู่ของพี่แคทกับพี่ฟุกเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันเขาแต่งงานกันมา
ครับยังไงฮะ อ่า
ยี่สิบ ปี
โอเค
ทั้งเมียหลวง
เออ
ที่ใช้คำว่าเมียหลวงเพราะว่าอะไรเพราะพี่ฟุกมีเมียน้อยอะในเรื่อง
ครับอ๋อ
<laughs> เมียหลวงก็เลยต้องประกาศนิดนึงว่าเนี่ยฉันแต่งกันมาครบ
เออ
ยี่สิบ ปีแล้วนะเธอ
โชว์บารมีนะโชว์บารมีนิดนึงเออ
ออกแตกตายไปเลยจ้าเมียน้อยเออ
เธอมาจากไหนเธอมาจากไหนเออ
นั่นแหละค่ะจนเกิดความเข้มข้นขึ้นเมื่อต้องมาปะทะกันระหว่างเมียหลวงและเมียน้อยนี่ไง
โอ้โห
ฉากนี้ห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้เจอกัน
เออ
สามทุ่มสี่สิบห้า อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ค่ะ
ติดตามกันได้ครับคุณผู้ชม
ค่ะ
next break นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมเรื่องราวดีๆนะครับของพี่แพรวพราวแสงทองที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะสามีเขาดีจริงๆนะพี่บิ๊กพาไปเที่ยวมาลดีฟด้วยนะครับแล้วก็จะมาตอบประเด็นเรื่องที่หลายคนบอกว่าเนี่ยมีแฟนแล้วทำไมถึงยังแต่งตัวแบบว่าวาบหวิวจังเลยขึ้นเวทีหมอลำจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ อุ้ย อ่า ค่ะ
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
โห top สิบใหม่
จะเป็นอะไรอ่ะ เป็น Wall's Top สิบ Milk and Cornflake สุดลงตัว ไอศครีมรสนมเข้มข้น พร้อมคอนเฟลกกรุบกรอบ อร่อย top กรุบกรอบเต็มสิบลองเลย
นีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ช่วยลดจุดดำได้ จริงเหรอ work จริง เซรั่มช่วยลดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก ใหม่ช่วยลดรอยดำจากสิวและรอยดำฝังลึก work จริงใน สอง สัปดาห์ และยังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะนีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ work จริง
ข่าวเย็นอมรินทร์สรุปข่าวรอบวันทั้งไทยและต่างประเทศครบทุกด้าน สั้นกระชับ ย่อยข่าวยากให้เข้าใจง่าย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้เยอะได้อีก
เล่เพิ่มปริมาณ เยอะขึ้น จุใจ คุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะ ก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจ ราคาเดิมไปซื้อเลย
Yummy! Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก อยู่ไหนนะหาไม่เจอป่วยอีกแล้ว พรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนะ
อย่าให้ลูกต้องขาดเรียน ดูแลสุขอนามัยในบ้านด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรงนี้ ตรงนั้นเพื่อช่วยฆ่าเชื้อบนพื้นผิว เดตตอลสุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วย
ไม่มีอะไร
อากาศร้อนๆ ก็เย็นทันใจ แถมสะอาดมั่นใจได้
Perfecting the air.
โอเคครับ มาที่ช่วงเบรกสุดท้ายนะครับสำหรับ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บครับอ่ะมาอัปเดตกันต่อพี่แยม
ค่ะ ค่ะ วาสนาผู้ใดเนาะ
โอ้ยังไงฮะเนี่ย
เออ ประโยคนี้เพลงนี้เนี่ยใช้ได้กับคู่นี้จริงๆค่ะ
เออ ครับ
น้องแพรวพราวแสงทองนะคะ
อืม
และคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อ้าว
คู่นี้เขาลูกสองแล้วนะ แต่ว่าความหวานเขาไม่ลดลง
ยิ้มแย้มแจ่มใส นอกจากไปแจกของทานแล้วเราก็ขึ้นไปพูดให้กำลัง
คุณผู้ชมครับวันอาทิตย์นี้นะครับสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีครับเดินทางมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ
ค่ะ
My Universe อธิษฐานสารใจ I Wish You Love ครับซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับเขามาในตอนเรื่องที่สิบสองนะครับอธิษฐานสารใจ I Wish You Love นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปอนชื่อเหมือนผมเลยนะฮะชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชอบส่องกระจกเนี่ยนะฮะถึงขั้นสะสมกระจกไว้เต็มบ้านแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเดินเดินตัวเองเนี่ยทะลุกระจกเข้าไปครับแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายหนึ่งคนชื่อว่าเด็กชายมาวินเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่นอนป่วยติดเตียง
ค่ะ เฮ้ย ปอนเออ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่าเหมือนเขาจะรู้จักกันแล้วก็เริ่มที่จะสารภาพความรู้สึกในอดีตนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันได้สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีวันอาทิตย์นี้ที่อมรินทร์ทีวี
อืม ค่ะ
เอช ดี ช่องสามสิบสี่ครับ
ค่ะเสนอเป็นตอนแรกนะคะ
ใช่ครับอ่าคุณผู้ชมครับปิดท้ายวันนี้เดี๋ยวเราจะลากันไปนะครับด้วย end credit ของคุณนุกปายนะฮะบรรยากาศคอนเสิร์ตแฟนๆหลายคนน่าจะติดตามรอคอยกันอยู่นะครับยังไงก็ติดตาม
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
apoptoday นะครับที่จะเจอกับพี่แอมนะครับพี่นัทจอยแล้วก็ผมนะครับแล้วก็ปอนด้วยนะครับได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ จอยแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกวันเลยตื่นเต้นทำไมมาตื่นเต้นตอนปิดรายการเนี่ย
ทุกวันเลย ไม่ แล้วข่าวเย็นเดี๋ยวก็จะต้องเจอกับน้องๆอีกนะคะเออ
เออเดี๋ยว ข่าวเย็นตื่นเต้นตอนปิดรายการคุณผู้ชม
<laughs>
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
Matchbox ด้วยนะครับสำหรับเสื้อผ้าเท่ๆคนทักตั้งแต่กลางวันเลยนะว่าเสื้อผ้าเท่มาก
อืม เออเป็นอีกลุคหนึ่งที่เราแบบไม่เคยเห็นปอนในลุคนี้
เออ ใช่ปกติทุกคนจะเห็นผมใส่สูทแต่วันนี้ Matchbox
ค่ะ เออ ค่ะ
รังสรรค์ลุคให้ผมแบบเท่มากขอบคุณมากๆครับผม
ลุคนี้ นะคะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันด้วยนะคะอย่างที่ปอนบอกไปเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศคอนเสิร์ตของนุกปายนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ สวัสดีครับ